สึก เหมือนกับเราอยู่ในสถานที่กักกันนะฮะ ไม่ใช่คอกนะฮะสถานที่กักกัน จะไปไหนมาไหนมันก็ไปไม่ได้ จะไปได้อย่างเดียวคือไปพบหมอ และต้องมีคน ไปประกบด้วย นะฮะเหมือนผู้คุม ก็ เป็นเรื่องที่ดีที่เราทุกท่านที่ของชมรมได้ คลาดแคล้ว กันทุกคนไม่มีใครเป็นอะไรจากสถานการณ์อย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีของพวกเรา นี้ ก็ในเรื่องของชมรมนั้นผมก็ระลึกถึงพวกเราอยู่เสมอทุกวาระทุกโอกาส แต่ มิอาจที่จะเปิดชมรมและไปเจอ มีกิจกรรมอย่างเดิมได้เพราะว่า มันเป็นการเสี่ยงหลายๆอย่างนะครับ แม้สถานการณ์จะดีขึ้นในบางห้วง แต่มันก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นอีกแล้ว นะมันเป็นอย่างนี้ ครับก็ยังคิดถึงและลึกถึงทุกท่านอยู่เสมอนะครับตลอดระยะเวลาและก็คิดถึงว่าทำอย่างไรที่จะให้ชมรมเรา ได้เดินหน้าต่อไป อย่างราบรื่น และ มีความก้าวหน้าต่อไปนะครับคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรนะฮะ ก็ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นผมคิดว่าจะทำให้ชมรมของเราเนี่ย มีศักยภาพ ที่สูงขึ้นนะครับ อันนี้ความในใจเรื่องชมรมนะครับ กลับมาเรื่องพร ปีใหม่ในวาระ สงกรานต์นะครับ ผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี่ครับ ที่บรรดาเราเคารพนับถือนั้น ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นโปรด บันดาลประทานพรให้พวกเรา สมาชิกทุกท่านนะครับ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานและกิจกรรมที่ทำกิจการอะไรอยู่ก็ขอให้มีความ รุ่งโรจน์ นะครับ และอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในห่วงนี้ขอให้ทุกคนได้มีความ อดทนนะครับอดทนคิดว่าสักวันหนึ่งโอกาส ที่จะทำให้พวกเรา สดใสยิ่ง ยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับก็ขอให้พรทั้งหลายจง ประสบแต่ทุกท่านตลอดไปครับ
สาธุ
สาธุ ค่ะ
สาธุ สาธุ
สาธุนะคะค่ะเพราะนั้นในกิจกรรมเรื่องของการดำหัวนะคะ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปนะคะ ต้องขอขอบคุณตัวแทนนะคะ จากสมาชิกของเราทุกคน แล้วก็ให้ทางคุณพงษ์ได้อัดคลิปไว้นะคะ เพื่อที่จะได้นำไปลงที่ไลน์สื่อสารเป็นพรอันประเสริฐที่ผู้ใหญ่มอบให้เราในวันนี้นะคะ แล้วก็ป้องก็ ถือโอกาสนะคะ ก็คิดว่าทุกท่านคงมีความสุขกันนะคะ แล้วก็ได้เห็นหน้าตาท่านประธานกับพี่ทัศน์ได้มีความสุขนะคะ มี <laughs> ท่านเปิดหน้าแล้วนะคะค่ะ
พี่ทัศนี
ก็จะได้เห็น
จะกล่าวอะไรหน่อยไหมครับผม
พี่ทัศนีจะกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งไหมคะค่ะเชิญเลยค่ะ ได้ค่ะ
เชิญเลยครับผมพี่
ได้ค่ะ ค่ะ
สปีติโยก็ได้ครับ
ครับ
เฮ้ย
ก็ขอ โดยเฉพาะพี่หมอนะครับ พี่หมอพี่เหลียวนะครับ
อ่า พี่หมอเนี่ย
ขอให้ท่านจงมีความสุขเยอะๆนะครับ
พี่ทัศนีเชิญค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนมีความรู้สึกสดใสซาบซ่ามีความสุข แล้วก็ คงหมด วาระโควิดเร็วๆนี้ หลังจากหมดโควิดเราคงได้สนุกสนานกันเหมือนเดิม เตรียมสุขภาพให้พร้อมที่จะเจอกันนะคะ
เฮ
สวัสดีค่
้
เ
ะ
ใช่
ย้
โย
ค่ะ
ใช่โย
ขอบพระคุณ ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะงั้นป้อมจะขออนุญาต ปิด การทำวิดีโอคอลนะคะและจะนำเอาคลิปนะคะ ไปลงนะคะบ๊ายบายนะคะค่ะค่ะกลับลาท่านประธานกับพี่ทัศนีเลยนะคะค่ะสวัสัดีค่ะ
คร บ